วันนี้จะมาแนะนำวิธีการดัด off set นะครับ ดัดคอม้าสูงหรือดัดหลบ สิ่งกีดขวางหลบคานอะไรพวกนี้นะครับ มันมีสูตรคำนวณ มันมีวิธีคำนวณด้วยนะครับ ว่าเราต้องการระยะ ข้ามเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย ไปลองดูรายละเอียดกันนะ
สวัสดีครับวันนี้จะพามาดัด คอม้ายกสูงนะครับ แล้วก็ ดัดข้าม อุปกรณ์ที่เขาเรียกว่า off set นะครับ คอม้าสูงคือลักษณะอย่างนี้ นี่คือคอม้าสูงนะ off set คืออย่างนี้ขึ้นแล้วลงด้วยนะครับ โอเคไหม นี่เขาเรียกว่า off set นะ ก็คือ คล้ายๆสี่เหลี่ยมคางหมูอ่ะ แต่ หลักการเอาหลักการเอาทฤษฎีจ๋าเลยนะ คือใครที่ เริ่มเป็นแล้วก็ค่อยเอาไปดัดแปลงอีกครั้งหนึ่งไม่จำเป็นต้องมานั่งคำนวณทุกครั้งก็ได้นะ คือเพื่อง่ายคือคอม้าสูงเนี่ยมันมีวิธีคำนวณ แล้วก็รวมกันสองข้างก็จะเป็น off set ก็คือก็จะได้แบบที่ข้ามสมมติ ตัวเนี้ยเราเป็นคานเราต้องการยกหลบคาน นะสิ่งที่เราต้องรู้ก็คือ ความกว้าง ของสิ่งของที่เราจะหลบ อย่างตัวนี้นะ ไม่ถึง10เอาที่10นิ้วแล้วกันนะ ตัวนี้เอา10นิ้ว10นิ้วนะครับ ความสูง5 นิ้วครึ่งเอา6นิ้วแล้วกันนะ มันจะได้กลมๆสูง6 นิ้วโอเคนะ
อย่างที่บอกนะครับว่าเขามีสูตรในการคิดนะครับ สูตรในการคิดคอม้าก็คือ S เท่ากับ H คูณ N นะครับ S ที่เราต้องการหาคือระยะ ในการดัดคอม้านะครับ เพื่อจะได้ความสูงตามที่เราต้องการนะ ส่วนที่ 2 ก็คือ H ฮ่องกงนะครับ ตัว H เนี่ยก็คือความสูงของสิ่งกีดขวางที่เราจะข้ามนะครับ ในที่นี้คือในโจทย์เราคือ 6 นิ้วนะ ตัวสุดท้ายคือตัว n นะครับ ตัว n คือตัวคูณตามองศานะ ตารางองศาและตัวคูณเฉพาะมีคนทำไว้ให้แล้วนะครับ ในอินเทอร์เน็ตมีเยอะแยะเลย ไปค้นหาดูได้ อย่างกรณี ที่ผมจะยกตัวอย่างก็คือ ตัว 30 องศาเนี่ย เราจะใช้กันกับอุปสรรคที่มันไม่สูงเกิน 6 นิ้วนะครับ ส่วนตัว 45 องศาเนี่ยเขาจะใช้กับอุปสรรคที่มันสูงตั้งแต่ 6 นิ้วขึ้นไปนะครับ จริงๆ ตารางตัวคูณเฉพาะมันมีมากกว่านี้นะ แต่ผมตัดมาแค่นี้แล้วกัน เพราะว่า เราก็ใช้อยู่แค่ 30 กับ 45 นี่แหละ กับคอม้าเล็กๆน้อยๆเนาะ อย่างในตารางตัวคูณเฉพาะด้านขวามือด้านบนนะครับ เราจะเห็นว่าเราจะหักคอม้าข้าม คานเราเนี่ย6นิ้ว เราต้องดัดที่ 45 องศานะครับ ตัวคูณเฉพาะมันคือ 1.4 เนาะ ทีนี้เราก็ได้ตัวเลขตามโจทย์แล้วนะครับ ก็คือความสูง 6 นิ้ว ตัวคูณเฉพาะก็คือ 1.4 นะครับ คูณกันมาเสร็จก็จะได้ประมาณ
8.4 นิ้วนะครับ หน่วยเป็นนิ้วนะครับ เนื่องจากไอ้ bender และพวกกลุ่มท่อ EMT เนี่ยมันมีหน่วยวัดขนาดเป็นนิ้วนะครับ เวลาต้องมีการคำนวณก็เลยต้องใช้หน่วยที่มันเป็นนิ้วนะครับ ทีนี้ในตัวอย่างเราก็จะได้ระยะของคอม้าแล้วนะครับ ก็คือ 8.4 นิ้วนะครับ ทีเนี้ยในเคสตัวอย่างเนี่ยมันเป็นระนาบเดียวกันนะครับ ทั้งขาขึ้นและขาลงเนี่ยมันเป็นองศาเดียวกัน แต่ถ้าอีกฝั่งหนึ่งมันอาจจะตื้นกว่าลึกกว่า ก็ต้องคำนวณแต่ละข้างไปนะ ข้างซ้ายข้างขวาเนี่ยพอดีในกรณีตัวอย่างเนี่ยมันเท่ากัน ผมก็เลยใช้ตัวเลข 8.5 เหมือนกันเลยนะ พอได้ตัวเลขที่ต้องการแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมากำหนดจุด take up จุดดัดกันนะ การกำหนดจุด take up หรือจุดดัดเนี่ยมันมีหลายวิธีนะครับ บางคนก็ไล่มาตั้งแต่ปลายด้านนอกตั้งแต่จุด take ที่ 1 ไล่ไปจนถึงจุด take สุดท้าย แต่ของผมก็คือผมจะเริ่มจากจุดตรงกลาง มาดูกันว่าผมทำยังไง ผมก็จะวัด ขนาด ตรงกลางที่เราจะข้ามเนี่ย สมมุติว่าในเคสตัวอย่างก็คือ 10 นิ้วใช่ไหมครับ ผมก็จะวัดเอา 10 นิ้วอ่ะนั่นก่อนเลย ข้อดีของการเริ่มวัดจากตรงกลางอ่ะจุดที่สูงที่สุดที่เราจะข้ามเนี่ย อย่างในตัวอย่างผมเริ่มจาก 10 นิ้วใช่ไหม เราสามารถกำหนดระยะคร่าวๆได้ว่าปลายคอม้าด้านซ้ายด้านขวาเนี่ย เราอยากได้เท่าไหร่ เราสามารถกำหนดคร่าวๆได้นะครับ อันนี้ผมจะไม่ลงรายละเอียดมากนะครับ แต่เล่าให้ฟังคร่าวๆว่า สมมุติว่าเราต้องการปลายอีกข้างหนึ่ง50 เซนเนี่ย ดัดแล้วให้มันได้ 50 เซนเนี่ย คือวัดจากจุดที่เราจะข้ามอะเนาะ ในตารางองศาในการดัดคอม้านะครับ เขาจะมีระยะถอยร่นให้นะ ไปลองหาดู อย่างกรณีที่เราใช้ 45 องศาในตัวอย่างที่ผมทำเนี่ย เขาจะมีระยะถอยร่นอยู่ที่ประมาณ 6 หุน หรือ 3/4 นิ้วอะต่อความสูง 1 นิ้วนะครับ นั่นแสดงว่ากรณีในตัวอย่างเนี่ยเราสูง 6 นิ้ว ระยะถอยร่นเราก็คือ 6 6 3 6 36 หุนหารด้วย 8 ก็จะเหลือประมาณ 4 นิ้วครึ่ง นี่คือระยะถอยร่น ทีนี้เราก็เอาระยะถอยร่นเนี่ยไปบวกกับระยะที่เราต้องการ สมมุติเราต้องการ 50 เซนเราก็บวก 4 นิ้วครึ่งเข้าไปนะครับ พอดัดเป็นคอม้าเสร็จมันจะหดกลับเข้ามาเหลือประมาณ 50 เซน ตามตารางที่เขาให้มาเป๊ะๆเลยแหละ จริงๆแล้วไม่ต้องให้เป๊ะนะครับ เผื่อตัดบ้างถ้ามันขาดมันจะลำบาก มากลับมาที่การหาจุดดัดต่อนะครับ ทีนี้เราก็ได้จุดเริ่มต้นก็คือจุด 10 นิ้วของสิ่งที่เราจะข้ามนะครับ คราวนี้ สิ่งที่เราจะข้าม 10 นิ้วเนี่ยเราต้องเผื่อหัวท้ายไว้อย่างละนิ้วนะครับ เพื่อให้ระยะโค้งของท่อมันพ้นขอบสิ่งที่เราจะข้าม เมื่อเราบวกข้างละนิ้วเข้าไป เราก็จะได้จุดดัด ของตัวสูงสุดของคอม้านะครับ จากจุดดัดที่ได้เมื่อกี้เราก็จะบวก 8.5 นิ้วเข้าไปเพื่อจะได้ระยะในการดัดคอม้าตามที่เราคำนวณจากสูตรตอนแรกนะ ก็คือทั้งด้านซ้ายด้านขวาของ 12 นิ้วเลยนะครับ ก็คือฝั่งด้านซ้ายก็บวกไป 8.4 นิ้ว ฝั่งด้านขวาก็บวกไป 8.4 นิ้ว คราวนี้เราจะได้จุดดัด 4 จุดเลย จุดดัดไม่ใช่จุดที่จะเอาไปใส่ตรงจุด take up ของ bender นะครับ จุดดัดคือจุดที่ EMT เขาจะเริ่มงอนะครับ คราวนี้ จุด take up ที่เราจะกำหนดคือจุดที่จะห่างจากจุดดัดเนี่ย2นิ้วนะครับไม่ว่าใครจะบวกจะลบไม่ว่าจะหันไปด้านไหนก็อยู่ที่เราว่าเราจะให้มัน take ขึ้นด้านไหนแล้วก็ไปเลือกเอาว่าจะบวกหรือจะลบนะครับเป็น standard ของตัว bender นะครับก็คือจุดดัดกับจุด take เนี่ยมันจะมีระยะราวๆ2นิ้วครับ จุด take ผมก็จะใช้วิธีการบวกออกนะครับเพราะว่า เราจะดัดจากจุด take เข้ามาหาจุดดัดนะ เพราะมันเป็นรูปแบบที่ผมทำอยู่ประจำนะส่วนใครจะบวกจะลบไปด้านไหนอันนั้นอยู่ที่วิธีการของแต่ละคนนะครับเพราะวิธีการมันก็มีหลากหลายวิธีการเนาะ นี่ผมก็แต้มสีเหลืองไว้นะครับให้ทุกคนเห็นง่ายๆว่า นี่คือจุด take จุดที่จะเอาไปใส่ bender เพื่อที่จะดัดนะครับทั้ง4จุดเลย หลักการและวิธีการก็จะเป็นประมาณนี้แหละครับอยู่ที่ว่าเราจะเอาไปปรับปรุงเอาไปดัดแปลงใช้ยังไงไปครับผมจะไปขีดแล้วก็ดัดให้ดู
กัน โอเค ผมจะเอาดินสอ ขีดเป็น ระยะงอเอาเมจิกขีดเป็นระยะ take แล้วกันนะ จะได้เห็นชัดๆนะครับ กล่องกว้างเท่าไหร่10นิ้วผมเผื่อไปข้างละนิ้ว จะได้ตำแหน่งที่มันจะงอถูกไหมครับเราได้ตำแหน่งที่งอเสร็จปุ๊บ เราจะดัดตรงนี้ไม่ได้นะเพราะมันจะกินเข้ามาในกล่อง เราก็ต้องเป็นระยะของ bender คือระยะนี้เราจะได้จุดเนี้ยเป็นจุด take ที่2อันนี้จะเป็นจุด take ที่3โอเคไหม เพื่อให้มันงอค่อม จุดต่อมา เราจะวัดจาก ขอบ12นิ้วเนี่ย มาถึงตรงเนี้ย ตามสูตรที่เราหาคำนวณได้ในระยะลาดเอียงก็คือ 8.4 ก็คือได้ตรงนี้ แต่เราต้องงอตรงนี้เพราะว่าเป็นระยะ take ของ bender ก็คือบวกมาอีก2นิ้ว อันนี้จะเป็นจุด take ที่1ด้านสุดท้ายก็เหมือนกัน นี่ก็จะเป็นจุด take ที่4ถ้าผมงอออกมา มันจะสูงกว่ากล่องหน่อยนึงเพราะว่ากล่องมัน5นิ้วครึ่ง มันคูณยากผมก็เลยขอเป็น6นิ้วแล้วกัน มาดัดกัน นี่นะจุดที่1นะโอเค
ดูจุดองศาที่ข้าง bender เอานะครับว่าเราควรจะเอาระยะที่เท่าไหร่ อย่างผมก็คือ45องศาแหละ พอได้จุด take ที่1เสร็จก็จุด take ที่2คราวนี้ต้องหงาย bender ขึ้นนะครับ ดัดให้มันเริ่มงอสักหน่อยก่อนแล้วก็เอาไปเหยียบต่อนะเพราะว่า เราจะได้เห็นหัวคอม้าให้มันขนานพื้นแล้วก็เป็นจุดสังเกตได้ง่ายขึ้นนะครับถ้าเอาไปเหยียบเอาอะ
ต้องให้มันขนานกับพื้นนะ มุมจะได้เท่ากัน
อันนี้ก็ได้2 step แล้วนะ คราวนี้ step ที่3เรากลับด้านมานะครับ เอาด้านคอม้า ยกเมื่อกี้เรากลับไปด้านหนึ่งคราวนี้เราจะมาดัดอีกด้านหนึ่งเลย เอาดัดเส้นตรงมาแล้วก็เริ่มจาก ดัดจุดที่3ก็เหยียบเอาได้เลยเหมือนเดิม ก็คือสังเกตที่องศาของ bender เอานะครับ อย่าลืมนะครับ อย่าให้มันบิดนะ เล็งแนวดีๆ ก็ออกแรงเหยียบออกแรงดัดเลยครับ เอาองศาเดิมที่เราเหยียบรอบแรกไว้ step 3ก็เสร็จแล้วนะ คราวนี้ step 4ก็ท่าเดิมเลยครับหงาย bender ขึ้นแล้วดึงเอา คราวนี้มันก็จะ ผมตัดสั้นไปหน่อยอาจจะแบบว่า <laughs> เงึกเงึกงักงักเพราะมันสั้น
หงาย bender ขึ้นครับ เหมือนเราทำ step ที่2เมื่อกี้นี้ มองเห็นไหมมองเห็นไหม step สุดท้าย อย่าลืมเรื่องทิศทางนะครับ คือให้มันบิด ให้มันใกล้เคียงที่สุดอะ อย่าให้มันบิดเยอะ ถ้ามันบิดไม่เยอะเนี่ย มันยังเหยียบกลับได้นะ โอเค เห็นไหมครับ อย่าให้ทิศทางมันหนีกันมากนะครับ จริงๆ เวลามันบิดหนีกันก็ เหยียบกลับได้นะ เห็นไหมครับ องศามันยังไม่ได้เท่าไหร่แต่ว่าอย่างน้อยๆก็ใกล้เคียง
เราสามารถเอา bender มาดัดมาดึงเข้าคลายออกได้อีกนิดหน่อยนะครับ เพื่อทำให้องศาเพื่อทำให้ระยะให้มันตรงตามที่เราต้องการ
มันบิดด้านไหนก็เหยียบมันกลับ อารมณ์แบบนี้ นะ จะได้มาอย่างนี้เลย แต่ก็จะประมาณอย่างนี้ครับ นี่ นะ โอ้ยอยู่คนเดียวไม่เกะกะ นี่ถึงได้ก็จะประมาณอย่างนี้ เห็นไหม เมื่อกี้นี้ผมบอกแล้วว่า กล่องมัน5นิ้วกว่า ผมก็เลยปัดเป็น6นิ้วนะครับ มันก็จะได้ประมาณอย่างนี้ นี่ครับ ที่บอกว่าให้เผื่อข้างละนิ้ว ประมาณอย่างนี้เลย นะ